สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะออกทุกวันทุกวันนะครับ1 ทุ่มนะ1 ทุ่ม1ถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหม ให้2กับ3มา30นะครับ34ด้วยโอ้3บนล่างเลยนะแต่คู่เจาะหายนะครับคู่เจาะหายนะให้2 3คู่กับ5 6 7 8โอ้มันมา0กับ4อดเลยสำหรับสายเจาะนะได้แต่สายรูดกับสายวิ่งนะครับครับขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้ไปต่อนะส่วนท่านที่ได้ไม่ได้ไปต่อก็ถ้าเหนื่อยก็ให้พักนะให้พิจารณาดูตัวเองด้วยนะครับพักนะเอ๊ะ กูมาถูกทางเปล่าวะเนี่ย เงินทำไมหายากจัง เลิกแล้ววะ เลิกแล้ว คงไม่ใช่ทางเราแล้วเลิกดีกว่าอะไรอย่างนี้ พอวันต่อมาก็เลขอะไรดีวะ ลุ้นๆอันนี้น่าสนใจ ไปต่อ เอาชนะใจตัวเองไม่ได้ เอาชนะใจตัวเองไม่ได้ตัดไม่ขาดนะครับประมาณนี้นะครับก็พยายามนะครับพยายามต่อไปนะ พยายามสู้ใช่ไหม ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับก็คุยเล่นๆกันนะประมาณนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ20 กรกฎาคม 2567 นะฮานอย vip เด่น3กับ4นะครับคู่กับ6กับ7นะเด่นนะ มาดูที่36 37 38 39 36 37 38 39นะครับ6 4 7 4 8 4 9 4นะครับ เน้นที่ไหน เน้นที่6กับ7เหรออ๋อ6กับ7 6กับ7อยู่ทางนี้นะครับ6กับ7อยู่ทางนี้ข้างหน้านะครับ ครับข้างหน้านะครับตามนี้นะครับ6กับ7นะครับ มาดูใกล้ๆหน่อย ดูใกล้ๆหน่อย ฟันธงที่3เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะ3นี่นะครับเมื่อวานนี้3ก็มานะถ้าเกิดใครคิดว่าวันนี้3ไม่มาหรอกเมื่อวานนี้มาแล้วก็ไม่ต้องเอานะครับประมาณนี้นะครับ3ครับ รูดวิ่งที่3นะ ครับเลขวิ่งที่3นะครับ ตามนี้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับ สีเหลืองๆคือเด่นนะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ